สายยางขาดครับ จะต่อเข้าหากันครับแบบนี้ครับ ต่อง่ายๆเลยครับผม ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องอะไรครับ ไปใช้ของที่มีอยู่ครับ ให้เกิดประโยชน์ครับผม เนี่ย สลิงครับผม ของลูกสาวผมตอนป่วยครับ มันเก่าแล้วนะครับ จะใช้อีกก็ไม่ได้ เอามาเป็นตัวต่อ ทุย เอามาเป็นตัวเชื่อมครับผมนะครับ ทำไงเดี๋ยวมาดูครับ ตัดเลยครับผม ได้มาแล้วครับผม นี่ครับ สลิงครับผม ตัดมาเรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นก็ใส่เลยครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ มันแน่นอยู่แล้วไม่ต้องทากาวครับ ไปอย่าไปกวนพ่อ พ่อทำงานครับผม ดันให้สุดแบบนี้ครับผม แล้วก็รัดด้วยเทปสายไฟครับ ทำไปเลยครับ หนาๆนิดนึง อยู่แน่นอนครับ โอ้โห อยู่แบบแน่นๆเลยครับ เรียบร้อยครับผม นี่จะหาว่าโม้นี่ นี่นะครับ มีรอยต่อ เดี๋ยวจะเทสให้ดูครับ นี่ ไม่มีรั่วครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ